รวม 7 ร้านอร่อย FUKUOKA ปักหมุดตามนี้เลย
แลนด์มาร์คของฮากาตะคือเราต้องมากินยาไตให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ อยากลองมีประมาณแบบ 10-20 ร้านยาวตลอดทางเลยค่ะ วิธีเลือกก็คือง่ายมาก ร้านไหนว่างนั่งร้านนั้น welcome drink ของที่ร้านเป็นชาร้อนๆค่ะ แล้วเขาก็cooking กันตรงนี้เลยนะ ดูวัตถุดิบ อย่างแรกที่ขอเลยนะคะ ก็คือโอเด้งต้องกินก่อนนอนทุกคืนเป็นไรเอ่ยมันหนาวอะค่ะ การที่ได้ซดโซเดียมร้อนๆก่อนนอนเนี่ยมันทำให้หลับฝันดี อันนี้ก็จะเหมือนแบบเต้าหู้เนื้อปลานะคะ แล้วที่must have ห้ามพลาดเลยก็คือฮากาตะราเมงค่ะ เส้นเขาจะเป็นเล็กๆ แบบนี้พลอยชอบเกี๊ยวซ่าเพราะว่ากรอบมาก อันนี้คือ feel แบบหมูสามชั้นในน้ำพะโล้เรียกไม่ถูกเลยสักอย่าง
มันคือหมูสามชั้นตุ๋น อุ้ย โอ้อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เช้าวันที่ 2 ที่ร้าน Breast Espresso
คือ
ชอบฮอทดอกไส้ครีมของญี่ปุ่นแบบนี้มาก มีทั้งแบบเกาลัดแล้วก็ถั่วแดง ร้านนี้ขนมปังอร่อยมาก ยอมอยากไปอีก คือเบเกอรี่เขามีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ทั้งคาวแล้วก็หวาน เป็นอีกร้านหนึ่งที่ตั้งใจปักหมุดไว้ว่าจะต้องไปแน่นอน แล้วก็สายคาเฟ่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยจริงๆ บรรยากาศร้านเป็นประมาณนี้ ถ้าพลอยจำไม่ผิดนะ คือเราเลือกขนมแล้วก็เมนูที่ต้องอุ่นนะคะ เขาจะไปอุ่นแล้วก็มาเสิร์ฟให้ สั่งทั้งหมด 4 อย่างนะคะ ส่วนตัว crazy ไอตัวเก่ารัดครีมฮอทดอกอันนี้มากอะแล้วก็จะมีกาแฟด้วยนะ อันนี้คือมื้อเช้าค่ะ กินแทนข้าวจริงๆ
ก่อนออกจากสวนเราก็พ่ายแพ้ให้กับเซตของหวานค่ะ ชาเขียวกับดังโงะทำไมถึงทำได้อร่อยนุ่มหนึบหนับขนาดนี้ ฟินสุดๆค่ะ แล้วดูวิวที่เห็น oh my god น่าเก็บอาการแต่จริงๆวิญญาณหลุดไปแล้วนะคะ
คาเมโนอิเบโซออกเสียงถูกไหมอะ <laughs> ที่นี่นะคะเขาก็จะมีความเป็นสวนนิดนึงค่ะ มาดูใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่ได้สวยมากๆ ในส่วนนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งที่พักคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของฝาก และพลอยก็รอคิวคาเฟ่อยู่ 1 ชั่วโมงเต็มๆค่ะ ด้วยความที่เป็นใบไม้เปลี่ยนสีด้วยคนเขาก็เลยอยากนั่งชิลแล้วก็ดูใบไม้เปลี่ยนสีไปด้วย ซึ่งถามว่าบรรยากาศดีไหมพลอยให้ 10 เต็ม 10 เลย เนี่ยค่ะวิวจากคาเฟ่ที่เรามองลงมาคือมันจะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีอยู่พื้นหลังแบบนี้ เมนูที่นี่ก็จะเป็นอะไรง่ายๆค่ะพาสต้าแซนด์วิช ginger ale ของหวาน คุ้มค่าการรอคอยที่สุด โดยเฉพาะแซนด์วิช
ในคลิปคือพลอยบอกว่าพาสต้าก็อร่อยเป็นธรรมดานะ แต่แซนด์วิชคือ the best เลย เป็นหมูทอดทงคัตสึที่นุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากค่ะ ถ้าใครไปอยากให้ลอง
ร้านโซโนดะค่ะพลอยเคยไปกินร้านนี้ที่โอซาก้ามาแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่มาขอย้ำเพราะว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็ราคาน่ารัก
ฝนตกมันหนาวอะเนาะก็ต้องเติมความอบอุ่นด้วยถ้วยแห่งความสุข น้ำชมพูหวานๆชื่นใจน้องแอร์
เซตข้าวหมูชาชูบวกไข่ของพลอยเนี่ย 880 เยน ส่วนของมาม่าเป็นราเมง เสิร์ฟพร้อมข้าวเหมือนกัน แล้วก็มีไก่ทอด 1 ชิ้นนะคะ 990 เยน บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้เลยเหมือนกันกับสาขาโอซาก้า คนจะถูกจัดให้นั่งล้อมรอบเคาน์เตอร์แบบนี้
เพนสต็อกเทน
เป็นคาเฟ่ใต้ slope บันไดที่น่ารักกับบรรยากาศอบอุ่นข้างในขายเบเกอรี่หลากหลายสุดๆ เยอะเยอะจนเลือกไม่ถูกก็เลยวางแผนว่าเราจะกินเช้านี้และซื้อกลับไปกินบนเครื่องด้วย ให้เพื่อนๆดูร้านนี้คือแบบแนะนำมากๆนะคะ อยากป้ายยาให้มาลองกัน อวบทุกอย่างแล้วก็อร่อยด้วย ขนมปังเขามีหลายแบบมากทั้งเปลือกแข็งทั้ง sourdough แล้วก็แบบนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเลยจริงๆ ส่วนตัวพลอยชอบเห็ดกับซอสขาวค่ะ มัน feel คาโบนาร่ามากแล้วกลับไปมันนุ่มอ่ะแบบโฮ้ยฟินขึ้นสวรรค์แล้วความที่เราจะซื้อกลับไปด้วยไงเราก็เลยแบบเออ take away ทีเดียวนั่งไม่ได้นะคะ ร้านเขาเล็กๆเองอ่ะกินนี่คือกินนี่ take away ก็คือต้อง take away ของจริงค่ะ พอรอรับกาแฟเรียบร้อยก็ไปต่อกันจ้า
เทมปุระฮิราโอะ
พลอยชอบที่นี่ที่สุดเลย คือพอเรากดเลือกว่าเราจะเอาเซตไหนแล้วอะเขาจะทอดเทมปุระใหม่มาให้เราชิ้นต่อชิ้น เราได้กินทุกอย่างตอนที่มันยังร้อนอยู่โดยที่ไม่ยมไม่อมน้ำมันเลยอร่อยมากๆใจคือไม่อยากให้ร้านนี้ mass ค่ะ เพราะว่าคนญี่ปุ่น local เนี่ยเขาก็กินที่นี่กันอยู่แล้ว มันมีคิว แต่ว่าพลอยไปตอนบ่าย 3ไงจะกลางวันก็ไม่กลางวันจะมื้อเย็นก็ไม่นะคะ ก็เลยได้เข้าเลยโชคดีสุดๆ แต่ไม่มีภาพรวมของอาหารมื้อนี้นะคะ เพราะว่ามาถึงปุ๊บเข้าปากปั๊บอร่อย ล้ำขนาด